LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ
สวัสดีครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของค่าไฟในช่วงหน้าร้อนนั่นเองนะครับ เนื่องจากนะครับหลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนนะครับเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าช่วงเดือนมกรากุมภามีนาเนี่ยครับเป็นช่วงที่อากาศร้อนมากๆช่วงนี้นะครับทำไมค่าไฟถึงได้พุ่งกระฉูดขึ้นมาขนาดนี้นะครับ อย่างบางบ้านนะครับเดือนก่อนหน้านี้นะครับปกติเคยเสียค่าไฟประมาณเดือนละ หนึ่งพัน พันกว่าบาทนะครับอยู่ดีๆเดือนนี้กระโดดขึ้นมาเป็น ห้าพัน กว่าบาทหรือบางบ้านนะครับบอกว่าปกติใช้ไฟอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทแต่เดือนนี้โดดมาเป็น ห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแอร์ก็ไม่ได้เปิดนะครับประหยัดไฟอีกต่างหากทางการไฟฟ้าก็มีคำตอบนะครับว่าจากปกติแล้วนะครับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าแต่ละครัวเรือนเนี่ยในช่วงฤดูร้อนนะครับหรือว่าช่วงเดือนมกรากุมภานะครับจะมีการใช้ไฟมากขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดบ้านไหนนะครับหรือว่าครอบครัวไหนเนี่ยมีข้อสงสัยว่ามันเกิดจากความผิดพลาดของการคำนวณไฟฟ้าหรือเปล่านะครับทางการไฟฟ้านะครับได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยได้เข้าไปแจ้งนะครับว่าให้ทางการไฟฟ้าเนี่ยมาตรวจสอบได้ไหมว่าค่าไฟเนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะครับประชาชนทั่วไปสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม อี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับสามารถเข้าไปทิ้งเรื่องไว้ได้แล้วทางการไฟฟ้านะครับจะลงไปตรวจสอบให้นะครับว่ามีความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าถ้าเกิดจากความผิดพลาดของการคำนวณของทางการไฟฟ้านะครับการไฟฟ้าก็จะจ่ายค่าทดแทนคืนให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีประมาณเท่านี้เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยนะครับหรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้วิดีโอคลิปนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะหาคำตอบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กับ LittleBoy Channel ช่องของเด็กน้อยที่ไม่น้อยนะครับ